ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา ลูกอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ เผื่อผู้ที่กำลังแสวงหาความรัก ขอทรงเปิดดวงตาฝ่ายวิญญาณ ให้พวกเขาได้สัมผัสกับความรักที่ลึกซึ้ง และปราศจากเงื่อนไขของพระองค์ ให้พวกเขาได้รับรู้ว่า พระองค์ทรงรักพวกเขามากเพียงใด เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป ลูกอธิษฐานขอความรักของพระองค์ หลั่งไหลเข้าไปในใจและปรากฏในชีวิตของพวกเขา ในเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน และครอบครัว ให้พวกเขาได้สัมผัสการทรงนำและการปกป้อง ขอทรงสำแดงพระองค์เป็นการส่วนตัวกับพวกเขา ให้เขาได้รู้ว่า พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐาน และทรงใส่ใจในทุกรายละเอียดในชีวิตของพวกเขา ให้พวกเขาได้รู้ว่า ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ และพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในทุกสถานการณ์ในชีวิตของพวกเขาตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1